อ่ะเราพาไปดูแมวขาวหมาขาวแล้วไปดูควายขาวกันบ้าง
ค่ะ เอาโดนเหมือนกันเหรอ
ไม่ได้โดนป่าแป้งเป็นควายเผือก
อ๋อ
เออเป็นเหตุการณ์ที่อุทัยธานีนะครับคาเฟ่แห่งหนึ่งเขาจัดกิจกรรมพิเศษคุณผู้ชมก็คือให้คนที่เล่นน้ำสงกรานต์เนี่ยใครที่ไปที่คาเฟ่แห่งนี้สามารถแวะไปรดน้ำควายเผือกได้ครับ
ค่ะ โอ้
สรงน้ำควายเพิ่งเห็นครั้งแรกเลยครับเนี่ย
นี่ที่นี่คือควายนาคาเฟ่ Big Buffalo นะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนตั้งอยู่ในตำบลบ่อยางอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีช่วงเทศกาลแบบนี้เนี่ยสงกรานต์แบบนี้นักท่องเที่ยวเขาก็ไปเยือนที่นี่นะครับหลายคนก็เอาน้ำไปรดเจ้าควายเผือกทั้งสามตัวชื่อว่าเจ้ามังกรฟ้าเจ้าโยเกิร์ตและเจ้าทองแท้
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่เห็นนี่ไม่ใช่ควายเผือกธรรมดานะคุณผู้ชมเป็นควายเผือกที่ผ่านการประกวดสนามต่างๆมาทั่วประเทศแล้ว
โอ้โฮ นี่แชมป์เหรอ?
เออแล้วเป็นมูลค่าเนี่ยเขาบอกว่าสามตัวเนี่ยยี่สิบล้าน
เท่าไรคะ? โอ้โฮ
ฟังไม่ผิดควายสามตัวเนี่ยรวมมูลค่ากันยี่สิบล้านบาทนะครับ
สร้างบ้านได้หลายหลังเลยอะ
โอ้แพงมากเป็นควายงามควายสวยนะครับหนึ่งในนักท่องเที่ยวที่เขามาที่นี่เขาบอกเออแปลกตามาก
ค่ะ
ทางร้านเนี่ยจัดให้มีกิจกรรมรดน้ำควายเผือกแบบนี้ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยแต่ก็ยินดีนะจะเอาน้ำที่ผสมดอกไม้มีกลิ่นหอมๆมาโรยมารดมาราดเจ้าควายแสนรู้ทั้งสามตัวนี้ครับ
แปลกไหมฮะ
แต่ค่ะ
เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกไหมฮะ
ใช่ค่ะเพิ่งเคยมาเที่ยวครั้งแรก
อ๋อ แล้วการสรงน้ำควายในสงกรานต์นี่เคยเห็นไหมครับ
เอาไม่เคย
ด้านเจ้าของควายก็บอกว่าควายนั้นถือว่าเป็นสัตว์ที่มีพระคุณเพราะว่าช่วยชาวนาไถนาข้าวอยู่กับเกษตรกรชาวนามาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณบางคนก็ถือว่าเป็นสิริมงคลนะหลังจากที่ไปสรงน้ำพระตามวัดต่างๆแล้วก็จะถือโอกาสแวะมารดน้ำให้กับควายเผือกทั้งสามตัวแล้วก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันยังไงใครที่ผ่านไปแถวอุทัยธานีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และมีโอกาสแวะไปเที่ยวได้ไปชมควายเผือกกัน
อืม
ที่ควายนาคาเฟ่ Big Buffalo ครับ
อืม ควายทั้ง สาม ตัวนี้เขาอยู่นิ่งมากเลยนะ สำรวมมาก ๆ เลยนะแล้วสวยด้วยเนาะ
ครับ ใช่
ค่ะ
ยี่สิบล้านแพงด้วย
ค่ะ